สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิตำบักถั่วกินเนาะค่ะตำบักถั่วกินยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ กินกับหมกกบที่หมกเมื่อวานนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ ตำกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ ใส่บักพริกเนาะค่ะพี่น้อง ตำบักถั่วต้องให้มันเผ็ดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันจั่งบ่อัน มันจั่งบ่เยิงนะพี่น้องเนาะ ใส่เกลือไปจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่ไปหลาย ใส่กระเทียมนำ เห็นบ่พี่น้อง โอเค กระโดดดีค่ะพี่น้อง บักพริก อันพริกแห้งแม่ครัวบ้านนอกเอาไปตากแดดเนาะค่ะ ตำดีดีพี่น้อง บ่หยาบเนาะ ตำง่าย เห็นบ่ พริกแห้งนะคะพี่น้อง ใส่บักถั่วลงไป ถั่วก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ตำบักถั่วกินกับหมกกบเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอยู่เด้อ กับปิ้งมันแฮงแซ่บนะพี่น้องเนาะ กับปิ้งกบน่ะ ตำบักถั่วเนาะ ไปหากบมานะพี่น้อง สมัยแต่เป็นเด็กน้อยเนาะ ไปหากบมาบัดนี้ สมัยแต่ 40 ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้แถวอีสานน่ะยาก เพราะใครสิมีแบบนั้นแล้วเนาะ แต่กบเลี้ยง นี่ค่ะ ตำให้เห็นพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเนาะ ตำมันก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง คันมันคิดอยากเนาะ ถ้าบ่คิดอยากก็บ่แซ่บเด้พี่น้อง นี่ ตำมันแหลกๆจักหน่อยเนาะ สำหรับผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้เฒ่าก็ตำให้มันมุนๆจักหน่อย แต่ว่าถ้าคนหนุ่มคนสาวเขาวัยอายุหน่อยๆ โอ้ยยำพวดพวดโลดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกเป็นอีหยังที่มักบักขามเด้อค่ะพี่น้องบักขามเปียก เนาะแม่ครัวบ้านนอกมักใส่อาหาร ใส่บักขามเปียกไปนะพี่น้องจักหน่อย ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปนะพี่น้อง ใส่บักนาวลงไปจักหน่อย ค่ะ ใส่น้ำตาล จักหน่อยนะพี่น้อง ใส่ปลาร้า ใส่น้ำปลานะพี่น้อง ใส่แนวแซ่บเข้าไปบาดนี้ <laughs> แนวแซ่บแม่ครัวบ้านนอกคือ ผงชูรสนะคะพี่น้อง นี่ค่ะตำเลยบาดนี้ ยั่วเลยพี่น้องเห็นบ่ ยั่วยั่วยั่วนะพี่น้อง พอค่ะพี่น้อง พอแล้วเท่านี้ แค่นี้ก็ เสียงโคตรโคกดังอยู่โคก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 นะพี่น้องพูดนะ นี่ สิได้เนาะค่ะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเอาจานใส่อัน หมกกบเนาะค่ะพี่น้องเนาะหมกกบ โอ้ยฮ้อนพี่น้องนี่ นี่หมกกบ ฮ้อน <laughs> แม่ครัวบ้านนอกอุ่นเนาะ อุ่นแซ่บอะค่ะ พี่น้องแซ่บแซ่บ มาค่ะพี่น้อง กินคู่กันไปเลยนะคะพี่น้อง หมกกบ บักพริกนี่เห็นจังสิเผ็ดเผ็ดมาคือเมื่อวานแม่ครัวบ้านนอก กินเข้าไปยังกะ กินบักพริกเข้าไปเซากินข้าวเลยพี่น้องกินกำลังแซ่บๆมันเผ็ดแห้งมันเข้าไปใน ป๊าดสมาเผ็ดแห้งแต่แม่ครัวบ้านนอกว่า เนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องเห็นบ่ แซ่บๆนำกันเนาะ นี่หมกกบ ตำบักถั่วเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆนะคะ พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาติดตามเขามารับชมนะคะมาให้กำลังแรงใจ แม่ครัวบ้านนอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกกับแม่เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนมีเงินมีทองใส่เนาะค่ะถูกรางวัล ตั้งแต่ที่หนึ่งฮอดที่ห้าแล้วก็เลขท้ายเนาะค่ะ ผู้ใด ซื้อก็ขอให้ถูกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อย่าลืมค่ะอย่าข้ามอันนั้นโฆษณาแม่ครัวบ้านนอกเด้อพี่น้อง แต่ถ้าทนบ่ไหวอีหลีก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางทีมันก็โฆษณาเขาก็โดนโดนเนาะ แม่ครัวบ้านนอกยังปรับบ่ทันเป็นว่าให้โฆษณาสั้นๆน่ะเฮ็ดตรงใดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ